เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Noah's Heart นะครับผมตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำการเปิดเป็นระบบแบบทดสอบนะครับก็คือทดสอบระบบนั่นเองเป็นผู้พัฒนาเดียวกับเกม Dragon Raja นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพงานจะสวยขนาดไหนแต่สำหรับผมเนี่ยยกให้เป็นเกมภาพมือถือที่สวยส่งท้ายปี สองพันสิบเอ็ด ปีนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะนี่มาถึงนะครับเขาจะให้เราเลือกเพศเลยนะครับผมเลือกเพศชายละกันปุ๊บ แล้วก็เป็นการแต่งตัวนะครับแต่งได้ค่อนข้างอิสระเหมือนดราก้อนราจาเลยนะครับนี่เลือกส่วนสูงนะครับซ้ายขวาความอ้วนความผอมความสมดุลตัวละครนะครับเราสามารถเลือกได้หมดเลยผมเอาค่อนข้างสูงหน่อยละกันนี่แล้วก็ช่วงนี้นะครับเทรนโฟคิงกำลังมานะเอาแสกกลางสักหน่อย <laughs> นี่ครับแล้วเราก็สามารถเลือกกรอบหน้าได้ด้วยนะครับเลือกได้หมดเลยได้เนี่ยเห็นไหม นี่ครับ ลูกกระตงลูกกระตาคางปากนู่นนี่นั่นนะครับนี่คิ้ว ตาหูจมูกปากนะครับเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับนี่เอาปากอย่างนี้แล้วกันแบบว่าปากอิ่มๆหน่อยนะฮะ <laughs> อ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นเมคอัพนะครับผมเอาเป็นสีดำแล้วกันนี่ดูดีๆหน่อยอ่ะดูดีหน่อยนะครับปึ๊บเดี๋ยวขอดูลูกตาสักนิดนึงเอาตาปกติดีกว่าดูมีเลสในหน่อยนะครับตาสีเขียวขนตาแบบฟุ้งๆหน่อยแล้วกันนะ บัตรออนนะบัตรออนนี่เอาสีแดงหน่อยหน้าอิ่มๆหน่อยละกันโอเค โอ้โหเรียกได้ว่าลายนี่คล้ายๆดราก้อนราจาเลยนะครับอ่ะการตกแต่งตัวละครการแต่งตัวการอะไรนี่คล้ายมากนะครับ อ่าทรงผมนี่ผมก็จะไว้เป็นแสกกลางเหมือนเดิมนะครับไม่นอกใจนะนี่เอาเป็น ทรงนี้เดี๋ยวนี่อ๋อเขานี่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 เขามีเยอะกว่านั้นนะครับปึ๊บโอเคเอาเป็นสีเขียวดีกว่า อ่าผมเอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตัวละครของผมนะผมกดเลยครับปึ๊บ นี่ได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัวละครนะแล้วเขาก็จะมีให้เรานะครับเลือกเป็นสายตัวละครด้วยนะครับโอ้โหโดยแต่ละตัวนี่เท่มากๆนะครับนี่โอ้โหทวนนะครับ อันนี้เป็นธนูฮะ ปึ๊บ นี่อันนี้ดาบคู่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสายแท้งนับสายโล่โอเค เพราะฉะนั้นผมเลือกทวนดีกว่าทวนมันดูเท่ดีนะครับกวัดแกว่งนะครับเหมือนแบบ หนังจีนดีอะ <laughs> นี่เอานี้ดีกว่าเข้ากับตัวละครผมหน่อยนะกดสตาร์ทเลยครับ ใส่ชื่อแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะฮะ อ่ะพอเข้ามาถึงนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับเนี่ย ว่ามุมกล้องมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นการสอนเล่นเบื้องต้นนะครับเราสามารถกด skip ข้ามด้วยก็ได้นะครับนี่ นี่ครับเดินก็ค่อนข้างอิสระนะครับมุมกล้องอิสระหมดเลยโอ้โหแล้วดูภาพนะครับ ภาพสวยจัดนะครับ ขนาดเล่นใน Emulator นะครับ นี่ภาพยังสวยขนาดนี้นะครับ เราสามารถปรับได้อีกนะครับ ยังไม่สุดนะฮะตรงนี้เนี่ย เขาก็จะมีให้เราทำ quest เบื้องต้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยระบบเกมนะครับ เริ่มแรกเนี่ยดูงานภาพนะครับ โอ้โหอยากจะนั่งดูแอนิเมชันนะอ่ะพอเราเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะให้เราทำการสุ่มนะครับผม โอ้โห มาเกมนี้ยังไม่พ้นการสุ่มนะฮะ โอ้โห อย่างนี้ของชอบเลยนะครับ อ่ะสุ่มฟรีหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยสุ่มแล้วมันจะได้เป็นอะไรนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวหรือเปล่า หรือว่า costume ไม่แน่ใจเลยนะครับ นี่อ่ะได้มาแล้วนะครับปึ๊บ โอเค ก็ทำตามที่เขาบอกเลย quest ไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยสามารถจิ้มจิ้มจิ้ม auto ได้เลยนะครับสำหรับ quest นะนี่ดูครับ ภาพนี่ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ค่อนข้างอิสระพอสมควรนะครับ นี่ปึ๊บมาครับมาส่ง quest complete ไปอย่างแป๊บเดียวนะครับ เล่นยังไม่ทันอะไรเวลห้าแล้วนะครับ อ่ะมาครับ quest สู้สักนิดนึงนะครับ อุ้ยปุ๊บเดี๋ยวลบก่อน นี่ตอนนี้ผมมี skill แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เนี่ยไม่มี skill นะครับ โจมตีได้แค่ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้สามารถโจมตีแบบใช้ skill ได้แล้วนะปึ๊บโอ้โหจริงๆไม่น่าเลือกทวนเลยน่าเลือกธนูนะมายืนยิงชิวๆ <laughs> เลือกผิดนะครับนี่ไงหลบได้ครับปึ๊บมาดิครับมาดิครับภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เล่นแบบว่าเพลินๆเลยนะครับ เกมมือถือภาพสไตล์อย่างนี้นะครับ เวลามันจะผ่านไปไวมากนะ เวลาเล่นนะนี่ครับนี่ฮะขอ skill อีกสักรอบนึงอื้อหือ อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นลูกพี่อื้อหือโอเคเรียบร้อยครับ skill ก็ชิวๆเลยนะฮะนี่เราสามารถกดข้ามได้นะถ้าเราไม่อยากดูนะครับผมกดเลยละกันปึ๊บแล้วก็เวลาเราทำ quest นะครับพยายามมองมุมสูงนะครับตามต้นไม้ตามเขาตามหลังบ้านตามอะไรพวกนี้นะครับบางทีเนี่ยมันจะมีเป็นพวกกล่องเขาเรียกว่าอะไรเป็นกล่องรางวัลให้นะครับเนี่ยแล้วเราก็คลิกนะครับมันจะมีเหมือนคล้ายๆสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับเราคลิกไปปุ๊บเราก็กดปืนตรงนี้นะครับขวามือล่างตรงเนี้ยปุ๊บยิงขึ้นไปเนี่ยปุ๊บแล้วมันจะเป็นเหมือนยิงสลิงขึ้นไปนะครับแล้วก็เพื่อพอขึ้นไปถึงแล้วก็สามารถเก็บกล่องรางวัลได้นะครับพยายามสังเกตกันนิดนึงนะครับห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับของฟรีนะเมื่อกี้ผมก็เจอไปกล่องหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหได้ม้าด้วยครับเดี๋ยวเอาม้าสีอะไรม้าสีขาวดีกว่าม้าสีขาวน่าจะเท่นะครับโอเคเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเลือกม้าสีขาวไม่ใช่เหรอทำไมเป็นม้าสีนี้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะผิดสีหรือเปล่านี่ดูครับโอ้โหขี่ม้าด้วยก็เท่เกินนะครับโอ้โหอ๋อนี่นี่นี่เขาให้กดนะครับโอเคอ๋อให้เป็นการฝึกบังคับม้านะครับอ่ะปึ๊บโอเคอ๋อไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากสบายเลยเรียบร้อยครับเราได้ม้ามาเป็นของตัวเองแล้วนะฮะตอนนี้ในรูปเป็นสีขาวนะเนี่ย อ่ารอบนี้เราจะ ทำการขี่ม้านะครับไปรับ quest บ้างนะฮะ <laughs> ชิลเลยนะฮะมีม้าแล้วนะตอนนี้ อ่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นมาสักพักแล้วนะครับก็เลเวลยี่สิบสองแล้วนะเป็นเกมที่เล่นเพลินจริงๆครับเพราะว่าภาพมันสวยนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ Open World มากๆนะครับโอ้โหคือ มันเล่นค่อนข้างอิสระนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ นี่ระบบคร่าวๆนะครับก็จะมีพวกขี่ม้านะครับเดินวิ่งเล่นนู่นนี่นั่นใส่ชุดแฟชั่นชุดอาวุธชุดอะไรได้หมดเลยนะครับส่วนหน้านี้ Adventure เนี่ยก็จะเป็นพวกท้าทายนะครับหอคอย arena นู่นนี่นั่นนะครับสามารถเข้ามาลงนะครับแล้วก็เก็บรับรางวัลได้ด้วยนะครับนี่ อ่าอย่างสมมติอันนี้นะครับนี่ก็จะเก็บรับพวก ตั๋วพวกเหรียญพวกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับนี่แล้วก็จะมีพวกหน้า skill นะครับหน้าแฟชั่นนี่โอ้โหแฟชั่นนี่อย่างเท่เลยนะครับนึกว่าแดคูล่าเอามีถอดเสื้อด้วยนะ <laughs> ปิดก่อนปิดก่อนโป๊นะครับนี่หมวกนู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับแต่งแฟชั่นโชว์กันก็มีนะครับหรือจะเป็นพวกระบบลงดันนะครับมีหมดครับนี่เกมนี้ค่อนข้างอิสระมากๆแล้วระบบค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวไปลองเล่น ดูกันแบบเต็มๆละกันนะครับผมก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยเป็นหนึ่งเกมที่ใช้ได้นะครับดูอยากรู้ว่าขี่ม้าในเมืองได้ปะเอาได้ด้วยนะครับ โอ้โหขี่ม้าในเมืองก็ได้นะครับเกมนี้ <laughs> นี่ครับ เอาม้ากระโดดครับนี่โอ้โหนี่ครับโอ้โหม้ากระโดดนะครับม้าดีด ดูครับภาพสวยจัดเลยนะครับเกมนี้อ่ะเดี๋ยวไว้เปิดจริงเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวอีกสักหนึ่งรอบละกันโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ